สวัสดีครับพบกับเอ็มสายบุญนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับใครกดติดตามขอให้เฮงเฮงรวยรวยครับโอ้โห วันนี้นะครับมาแนะนำวัตถุมงคลนะครับของหลวงปู่เฮงปภาโสครับ กับเหรียญมหาลาภมหาปราบมหาโภคทรัพย์ครับกับรุ่นมงคลเอราวัณครับวัดด่านช่องจอมจังหวัดสุรินทร์ปี2563ครับโอ้โหรุ่นนี้นี่ตอนออกมานี่ร้อนแรงอย่างมากครับวันนี้มีตัวอย่างก็จะเป็นรายการชุดกรรมการเลยนะครับชุดรายการจองเนื้อเงินนะครับโอ้โห อุ้ยหมายเลข8อีกต่างหากโอ้โห โอ้โหความสวยนะครับดูครับ ฝังพลอยด้วยนะเดี๋ยวเราไปดูจำนวนการจัดสร้างกันก่อนนะว่า มากน้อยเพียงใดโอ้โหฝังพลอยแดงหลวงปู่เฮงนั่งเต็มองค์บนช้างสามเสียนครับ เดี๋ยวเราไปดูกันโอ้โหรุ่นนี้รายการจองเนี่ยนะครับนี่ใส่กล่องอย่างนี้มาด้วยนะมีกล่องกระดาษข้างนอกแล้วก็จะเป็นกล่องกำมะหยี่ด้านในนะครับเดี๋ยวไปดูจำนวนการจัดสร้างกันก่อนสำหรับเหรียญ มงคลเอราวัณหลวงปู่เฮงนะครับรุ่นนี้นะครับรายการจองเนี่ยนะครับ รายการจองรุ่นพิเศษเนี่ยโอ้โหรายการจองเนี่ย 2,500 บาทนะ 2,500 บาทนะเนื้อเงินก็เป็นเนื้อเงินลงยาเขียวลงยาม่วงลงยาเหลืองและลงยาฟ้าครับจำนวนจัดสร้าง รายการละ36เหรียญนะเนื้อเงินเพียวก็ฝังพลอยแดงทั้งหมดเลยนะครับส่วนรายการรุ่นเนื้อรุ่นโชคนะจัดสร้างแค่ 7,002 เหรียญหรือประมาณ70ลังครับโอ้โหราคาจองนั้นอยู่ที่400 บาทเลยนะ โอ้โหประกอบไปด้วยโอ้โหเนื้อเงิน โอ้โหเนื้อเงิน4เหรียญเลยนะครับ1ลังเนื้อเงิน4เหรียญนะก็เป็นเงินลงยาแดง2ลงยาน้ำเงิน2นะครับน วะมีทั้งหมด280หาร4 4 7 28นวะก็4เหรียญต่อ1ลังครับ 3K นี่เพียบเลย 3K ก็ประมาณ4 5 6 วัน6เหรียญนะครับ6เหรียญนะ 3K ส่วนอาบาก้าซาตินก็ สีประจำวันเกิดสีละ60เหรียญเห็นไหมครับนี่มีกระไหลทองกระไหลเงินเฮ้ยเนื้อรายการมีแค่นี้นะ โอ้โห มีพูดง่ายมีเนื้อเงินเนื้อนวะเนื้อ 3K เนื้อบาก้าซาตินกระไหลทองกระไหลเงินเท่านั้นเองครับ แค่นี้เอง โอ้โหว่าแล้วทำไมแพงจัง แล้วมีข้างล่างเห็นไหมฝังเพชรเนี่ยจะเป็นกระไหลทองและกระไหลนาคขัดเงาฝังเพชรนะรายการละ168เหรียญครับส่วนรุ่นนี้ก็มีนะชุดกรรมการนะครับชุดกรรมการราคาชุดละ 1,500 บาทครับจำนวนจัดสร้าง400ชุดก็เป็นกระไหลทองและกระไหลเงินนะโอ้โหฝังพลอยก็ในรายการรุ่นก็จะเป็นเนื้อกระไหลทองแล้วก็เนื้อเงินเท่านั้นเองเนี่ย โอ้โหสร้างน้อยจริงนะเนี่ยเอราวัณปี63นะครับมาขอซูมดูความคมชัดของเหรียญหน่อยว่าโอ้โห โอ้โหหลวงปู่เฮงปภาโสข้างบนเป็นพระพุทธนะครับ ฝังพลอยแดงโอ้โหสวยอยู่นะ โอ้โหใครสนใจบูชาวัตถุมงคลรุ่นไหนก็ติดต่อที่ เฟซเอ็มสายบุญนะครับหรือ Line ID Super M 6769ได้เลยนะครับ ก็บางรุ่นบางท่านผมอาจจะส่งรูปให้ดูช้าหน่อยก็ขออภัยกับพอดีพระเยอะมาก <laughs> นี่โอ้โหได้หมายเลข8นะเฮงๆรวยๆแน่เลยผมต่อโค้ดภาษาจีนด้านนี้ด้วยไหมครับโค้ดภาษาจีน เนาะข้างบนเขียนว่ามงคลเอราวัณนะครับ มีอักขระเลขยันต์นะครับนี่ปี63โอ้โหมีโค้ดภาษาจีนด้วยสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆนะครับ สวัสดีครับ